สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำกระดิ่งตกปลากันครับผม กระดิ่ง แต่จะทำด้วย ฝาเครื่องดื่ม เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มคาราบาวหรือเครื่องดื่ม M150 ก็ได้ครับผม มาเริ่มทำกันเลยครับผมสำหรับประหยัดงบ ครับผม DIY ก่อนอื่นเราก็ต้องเอายางข้างในออกก่อนครับผม ยางข้างในฝา แกะออกเลยครับผม แกะออก ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม แกะออกทีนี้ผมจะมาเจาะรูครับผม เจาะจากข้างในจะใช้สว่านดอกเล็กๆ เจาะจาก ด้านในให้ ทะลุออกไปข้างนอกครับผม สำหรับประหยัดงบ กระดิ่งแบบนี้ ก็ดีครับผมกระดิ่งซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลา แต่เราอยากทำใช้เอง เจาะสัก2รูครับผม2หรือ3ก็ได้ครับผม เจาะ3รูเลยครับผม แล้วแต่ไม่มี ว่าจะ ให้ตรงกันนะครับผมเจาะให้เป็นรู ทีนี้พอมันทะลุมันก็จะเป็น คมๆแล้วก็ตะไบออกครับผม ตะไบออก3รู อีกหนึ่งฝาก็เจาะเช่นกันครับผม ทำกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาปลากิน สำหรับติดปลายคันเบ็ดครับผม สำหรับตกปลาหน้าดิน ก็จะได้แล้วครับผมเจาะสองฝา ทีนี้ ขั้นตอนต่อมาก็คือ จะตัดขอบออกครับผม ตัด ให้ถึงตรงที่เป็นรอยเกลียวนะครับผม ตัดให้เป็น หยักๆ ตัดเฉียงๆให้เป็นหยักๆเป็น เหมือนกับใบเลื่อยครับผม สามารถเอาไปทำได้ครับนะ ยังออกไม่หมด ทีนี้เราก็บีบเข้าครับผมมันอ่อนอยู่แล้ว บีบเข้า ใช้นิ้วบีบระวังด้วยนะครับผมมันแหลม ก็จะประมาณนี้ครับผม ส่วนอีกฝาที่เราเจาะไม่ต้องตัดครับผมตัดแค่ฝาเดียว ตอนต่อมาก็คือลูกปัดครับ ลูกปัดตกปลา ใส่เข้าไปเลยครับผมแล้วก็เอาฝาที่ตัดสวมเข้าไป แบบนี้มันจะพอดีเลยครับผม กบพอดีเลย ครับนะ ทีนี้เราก็มาติดกาวครับผม ขั้นตอนต่อมากาวร้อน ติดตรง รอย เชื่อมต่อ ครับผม เดี๋ยวรอให้กาวแห้งครับผม ครับผมกาวแห้งแล้วครับผม ต่อมา แต่งขอบตรงรอยประกบ ครับผม ตะไบแต่งนิดนึง ตอนต่อมาก็ หนังยางรัดแกงครับผม เส้นเดียว ทำอย่างนี้ครับผมพับครึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับนะนะ